สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนก็มาเจอกับครูอีกแล้วนะคะ KRU_KWANG นะคะ KRU_KWANG โรงเรียนดอนชะเอมนะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ชั้นป.3 นั่นเอง แต่นักเรียนรู้ไหมวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร เรียนเรื่องพุทธประวัตินั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่เข้าไปเรียนไม่ทันนะคะ ตอนออนไลน์ครูก็มีวิดีโอนะคะ ที่จะมาให้นักเรียนเนี่ยเรียนรู้นะคะ แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมได้ด้วยตัวเองนะคะ งั้นเราไปดูวิดีโอกันเลยค่ะ
สาระศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม
ต่อจากนี้ไปเราจะมาทำความรู้จักกับพุทธประวัติกันนะครับ พระพุทธเจ้าทรงมีพระนามเดิมว่าเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา แห่งกรุงกบิลพัส พระองค์ประสูติเมื่อวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 หรือวันวิสาขบูชา เมื่อพระชนมายุได้7 วัน พระราชมารดาสวรรคต เมื่อพระชนมายุได้16 พรรษา เจ้าชายสิทธัตถะอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธรา ต่อมาได้เสด็จออกไปนอกเมือง และทอดพระเนตรคนชรา คนเจ็บ คนตาย จึงเข้าพระทัยความจริงของชีวิตว่ามีแต่ความทุกข์ เมื่อทอดพระเนตรสมณะหรือนักบวช ซึ่งมีกิริยาสงบ ทรงเกิดความเลื่อมใส และมีพระประสงค์จะค้นหาทางในการดับทุกข์เหล่านั้น เจ้าชายสิทธัตถะจึงตัดสินพระทัยจะเสด็จออกบวช พระองค์ได้เสด็จออกจากพระราชวังในคืนที่พระนางยโสธราประสูติพระโอรส มีพระนามว่าราหุลหรือบ่วง และพระองค์ทรงผนวดเมื่อพระชนมายุ 29 พรรษา
การบำเพ็ญเพียร เจ้าชายสิทธัตถะทรงบำเพ็ญทุกกรกิริยา คือการทรมานร่างกายให้ลำบากด้วยวิธีต่างๆ ได้แก่ การกัดฟัน การกลั้นลมหายใจ และการอดพระกระยาหาร จนร่างกายซูบผอมไม่มีเรี่ยวแรง ในที่สุดพระองค์จึงทรงทราบว่าวิธีนี้ไม่ใช่หนทางแห่งการตรัสรู้ จึงทรงหันมาเสวยพระกระยาหาร และบำเพ็ญเพียรทางจิต โดยยึดหลักทางสายกลาง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าที่คอยปรนนิบัติพระองค์ในขณะบำเพ็ญทุกกรกิริยา เห็นพระองค์เสวยพระกยาหารตามปกติ ก็เข้าใจว่าพระองค์ทรงละความเพียรพยายาม จึงเลิกปฏิบัติพระองค์
การผจญมาร เมื่อพระสิทธัตถะทรงบำเพ็ญเพียรโดยการทำสมาธิและค้นหาเหตุแห่งความทุกข์ พญามารไม่ต้องการให้พระองค์ตรัสรู้จึงพยายามทำร้ายพระองค์ด้วยวิธีการต่างๆ แต่ด้วยพระบารมี พญามารจึงไม่สามารถเข้าใกล้และทำร้ายพระองค์ได้ นอกจากนี้นางวสุนธราหรือพระแม่ธรณีได้บีบมวยผมที่ชุ่มไปด้วยน้ำทักษิโนทกหรือน้ำที่หลั่งในเวลาทำทาน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่สรรพสิ่งทั้งหลายที่พระองค์ทรงหลั่งบนพื้นดินจนทำให้น้ำไหลท่วมหมู่มารพญามารต้องพ่ายแพ้ไปจึงไม่มีผู้ใดทำลายพระองค์ได้หลังจากทรงชนะพญามารพระองค์ทรงตั้งพระทัยแน่วแน่ให้ปราศจากกิเลสจนจิตสุขุมแน่วแน่เป็นลำดับดังนี้ ประถมยามทรงบรรลุปุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติ มัชฌิมยามทรงบรรลุจุตูปปาตญาณคืออย่างรู้ในการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ปัจฉิมยามทรงบรรลุอาสวัคขยญาณคือความรู้ที่ทำให้กิเลสหมดสิ้นไป หลังจากนั้นพระองค์ทรงบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณและได้ตรัสรู้ความจริงอันประเสริฐสี่ประการคืออริยสัจสี่ได้แก่ 1. ทุกข์คือความไม่สบายกายไม่สบายใจ 2. สมุทัยคือสาเหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ 3. นิโรธคือการดับทุกข์ 4. มรรคคือ ข้อปฏิบัติในการดับทุกข์นับเป็นเวลา6 ปีที่ทรงแสวงหาหนทางแห่งการดับทุกข์ หลังจากตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วพระองค์ทรงพิจารณาธรรมะที่ตรัสรู้เรียกว่าเสวยวิมุตติสุขคือความสุขที่เกิดจากการหลุดพ้นจากกิเลสทั้งหลายพระพุทธเจ้าทรงดำริที่จะเผยแผ่ความรู้อันประเสริฐเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ผู้อื่นแต่ความรู้ที่พระองค์จะเผยแผ่เป็นสิ่งที่เข้าใจยากและลึกซึ้งพระองค์จึงทรงพิจารณาถึงความแตกต่างทางสติปัญญาของแต่ละบุคคลโดยเปรียบเทียบกับบัวสี่เหล่าเป็นบุคคลสี่ประเภทดังนี้ 1. อุคติตัญญูคือบุคคลที่มีสติปัญญาฉลาดเฉลียวเปรียบเหมือนบัวที่โผล่พ้นน้ำรับแสงแดดเข้าใจได้เมื่อฟังธรรมเพียงหัวข้อธรรม 2. วิปัจจิตัญญู คือบุคคลที่มีสติปัญญาปานกลาง เปรียบเหมือนบัวที่อยู่เสมอน้ำ สามารถเข้าใจธรรมได้ เมื่อได้ฟังคำอธิบายเพิ่มเติม 3. เนยนะ คือบุคคลที่มีสติปัญญาน้อย เปรียบเหมือนบัวใต้น้ำ รอวันที่โผล่ขึ้นมาเหนือน้ำ เมื่อได้รับการอบรมพอสมควร ก็จะเกิดความเข้าใจในธรรม 4. ปทปรมะ คือบุคคลซึ่งไร้สติปัญญา เปรียบเหมือนบัวที่อยู่ในโคลนตม ไร้ความเพียร ยากที่จะสอนให้เกิดความเข้าใจได้ พระพุทธเจ้าจึงเสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน และทรงแสดงพระธรรมเทศนาชื่อว่า ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร ในวันขึ้น15 ค่ำเดือน 8 ซึ่งตรงกับวันอาสาฬหบูชา ในครั้งนั้นอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุพระโสดาบัน และทูลขออุปสมบทจากพระพุทธเจ้าเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา ซึ่งทำให้มีพระรัตนตรัยครบ3องค์คือ พระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ จากนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมชื่อ อนัตตลักขณสูตร หรือความไม่เที่ยงของสังขารทั้งหลาย ทำให้พระสงฆ์ทั้งหมดสำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเผยแผ่คำสั่งสอนไปยังแคว้นต่างๆ เป็นเวลา 45 ปี และเสด็จดับขันธปรินิพพาน ณ เมืองกุสินารา ก่อนพระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน มีนักบวชชื่อว่าสุภัททะ มาทูลขออุปสมบท ซึ่งเป็นพระภิกษุรูปสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าอุปสมบทให้ จากนั้นประทานปัจฉิมโอวาท หรือคำสอนครั้งสุดท้ายแก่พระสงฆ์ว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงบำเพ็ญศีล สมาธิ ปัญญาให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ความรู้เพิ่มเติม คำว่าพระภิกษุใช้เรียกผู้ที่อุปสมบทเป็นพระในพระพุทธศาสนา คำว่าพระสงฆ์หมายถึงพระภิกษุตั้งแต่4รูปขึ้นไป เป็นคำเรียกรวม ถ้ามีพระภิกษุตั้งแต่4รูปขึ้นไป ร่วมกันประกอบศาสนกิจ จะใช้คำว่าพระสงฆ์แทนคำว่าพระภิกษุ เช่น นิมนต์พระสงฆ์9รูปเจริญพระพุทธมนต์นะครับ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่ได้ชมคลิปวิดีโอจบแล้ว สนุกกันไหมคะ นักเรียนก็ได้รู้ถึงพุทธประวัติของพระพุทธเจ้านะคะ ของศาสนาพุทธ ทีนี้เดี๋ยวครูไม่มีงานให้นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ